อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ห อาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทันตังครีเมขรังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสาภราติงโครัมปนารวกมาคมทัตยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวากิจากมสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังภุริมารวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาธมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุทวจนังชนะกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิทิงปุเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตอิทัวปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหทิทิภุชเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิทิปกาพิธานังญาณายเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคระอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเลตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานัง
นันทิวัฒโน
เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาพระพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตัง
สุโหติตัง
สุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินางกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินางประทาคินาง
มโนกรร
มังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานรปันตเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังรา
คันตุสัพพเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีพระวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต